วิทยาธนรัตนาจะพามาติดตามผลงานของโสมแดง ตามมาทางนี้เลยค่ะ
ร้อยคำยืนยัน พันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เอง
ตามมาเลยค่ะ
โสมแดง คุณภาพคุ้มค่าเหนือราคา โทรศัพท์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนอะไรคะ
ตำบลวังท่าช้างค่ะ บ้านคลองตะเคียนค่ะ จะพามาดูข้าวโพดที่ใช้กับเนี่ยค่ะโสมแดงอะมิโนและซองเนี่ยระหว่างปลูกข้าวโพดกับอ้อย
ค่ะ
ธรรมดาคนแถวนี้เขาก็บอกว่าแปลงเดียวในจังหวัดปราจีนนี่แหละค่ะ
ค่ะ
นี่ผลลัพธ์ค่ะดูค่ะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย โหดูฝัก
ค่ะ
ดูฝัก
ใหญ่เท่าแขนเลยไหมใหญ่มาก
ว้า แขน
ค่ะ
แล้วใช้ยังไง
ใช้ยังไง 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ เพราะตอนนี้ก็จะมีช้อนเล็ก ช้อนอยู่ในข้างในเต็มช้อน อันนี้ก็ 20 ซีซีค่ะต่อน้ำ
ค่ะ ค่ะ
20 ลิตร
ฉีดกี่ครั้งคะเนี่ย
ฉีด2ครั้งค่ะ ฉีด2ครั้งฉีดทางไว้แต่นี่ขนาดเขาข้ามแล้งนะคะ นี่เขาเพิ่งจะเจอฝนได้2 อาทิตย์ได้แต่อาทิตย์แต่ก็ไม่แรงค่ะนี่เพิ่งจะเจอฝน
ร้อยคำยืนยัน พันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้
เขาข้ามแล้ง
ค่ะ
เอง
ค่ะ
อันนี้แค่ข้างนอก
โสมแดงคุณภาพคุ้มค่าเหนือราคาโทรศัพท์
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในอีกนะคะสุดยอดยังไงตามไปเลยค่ะ
ค่ะตามมาค่ะ
ไม่แรงตอนนั้นมันไม่เป็นอย่างนี้เลยเด้เนี่ย
โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน ทุกคนหลายคนให้หลุดพ้นการเป็นหนี้ชี้ทางให้รวยเป็นตัวช่วยให้ชีวิตอยู่ดีกินดีเป็นเศรษฐีมีสตางค์
สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอด
มันคม
เป็นไงผ่านสวนมาสวยไหมคะอ้อยสวยไหม
สวยมากเลยค่ะทั้งอ้อยทั้งข้าวโพด
สวยมากเลย เราไปดูข้าวโพดข้างในค่ะ
ทั้งอ้อยทั้งข้าวโพด
สวยไหมคะพี่จิตรภา
สวยค่ะ
สวยเนาะ
ท่วมหัวแล้วเนี่ย
ทั้งคนมาเยี่ยมสวนแล้วก็อ้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมตามไปดูตามไปดูผลงานสมแดงค่ะ
งามมาก
ไปแล้วนู่นไม่เห็นคนแล้วทางนู้น
จำไม่ได้แล้วข้าวโพด
โอ้วันนี้ท่านทองยุ่นจะหักข้าวโพดไปต้มให้กินเลยนะผลงานสมแดง ตอนนี้เรากำลังมุดป่าหาข้าวโพดกัน
ว้ายไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
โอ้อันนี้ก็ใหญ่นะนี่ผักใหญ่เลยเนี่ย
อันนะคะนี่กินไม่ได้นี่ข้าวโพดขาว
อันนี้ก็ได้
ได้อยู่แต่มันข้าวโพดนี่ค่ะ
อ๋อ
ว้ายเห็นไหมเห็นไหมไม่มีฟันหลอด้วย
โอ้ ยทองยุ่นสุดยอด สุดยอดมาก
ไม่มีฟันหลอด้วย
สุดยอดสุดยอดพี่นุ้ยพี่นุ้ยดูสิ
น่ากินมาก
ทางนี้ถือสมแดงตามอยู่เนี่ยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ ต้นกระโพดใหญ่กว่าท่านนพวรรณแล้ว
ผลงานสมแดง
อ้าวค่ะป้าดูดิทางโน้นก็ดูดินู่นน่ะ
โอ้ยต้นข้าวโพด
มาเดี๋ยวอันนี้ช่วยถืออาจจะได้ถือข้าวโพดที่หักเนาะนี่หักเลยพี่นุ้ย
สวยมาก
หักหักหักอ่ะ
โอ้โหน่ากิน
โอ้ไหนไหนไหนให้ดูสิเต็มไหมเต็มทุกเม็ด
เต็มเม็ดสวยไหมเม็ดใหญ่
บุ ยสุดยอด
น่ารับประทาน
ไปเราไปดูข้างใน
ไป
สุดยอดมากป้าทุกท่านเอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นไม่ได้แพ้ข้าวโพดบุรีรัมย์เด้อ
มาดูอันแดง
มาดูเลย
อาจารย์ดูข้าวโพดไก่เปิดเลยเอาสุดยอด
สุดยอดสุดยอด ดูดิมีแต่ฝักสวยๆทั้งนั้นเลย เอาขวดสมแดงใส่ให้ดู นี่เลยเห็นไหม ใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มาก
ติด
ทำเลยไม่ได้กินข้าวโพดข้าวโพดโสมแดง